บทที่ห้า เทคนิคการเลือกซื้อหนังสือของจิตแพทย์ เทคนิคการเลือกซื้อหนังสือที่ตอบโจทย์และเกิดประโยชน์สูงสุด หนึ่ง การได้พบกับหนังสือที่ตอบโจทย์ คือทางลัดที่ทำให้เราเก่งขึ้นได้เร็วที่สุด การอ่านหนังสือที่ตอบโจทย์ของตัวเรา หรือเรียกว่าการอ่านโดยเน้นคุณภาพ เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการอ่านให้เยอะๆ หรือเรียกว่าการอ่านโดยเน้นปริมาณ สอง เลือกหนังสือที่เหมาะสมกับระดับความรู้ของตัวเอง การก้าวกระโดดจากระดับพื้นฐานไปยังระดับสูงเลยนั้น ถือเป็นความท้าทายที่เกินพอดี จึงควรเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับความรู้ของตัวเอง สามารถดูได้จากเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หากยังไม่รู้หรือรู้น้อยเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของเรื่องนั้น คุณอยู่ในระดับเบื้องต้น หากรู้ข้อมูลพื้นฐานแล้วแต่ยังต้องศึกษาหาข้อมูลจากสิ่งที่คนอื่นๆวิจัยเอาไว้ คุณอยู่ในระดับกลาง หากรู้ในเรื่องนั้นอย่างลึกซึ้ง สามารถค้นคว้าเพื่อต่อยอดได้ด้วยตัวเอง คุณอยู่ในระดับสูง ในกรณีการแบ่งหนังสือเองก็คล้ายกัน หากเป็นหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานทั่วไป ถือเป็นหนังสือระดับเบื้องต้น หากหนังสือนั้นยากกว่าข้อมูลพื้นฐานและช่วยให้ได้เรียนรู้และวิธีการค้นคว้าของคนอื่น ถือเป็นหนังสือระดับกลาง และหากหนังสือให้ข้อมูลเชิงลึกสามารถนำไปต่อยอดได้เอง ถือเป็นหนังสือระดับสูงค่ะ
สาม เริ่มจากการอ่านคู่มือเบื้องต้น หากคุณมีความรู้ระดับพื้นฐานแล้ว ค่อยขยับไปอ่านหนังสือที่ยากขึ้น เมื่อทำอย่างนี้ คุณจะอ่านหนังสือได้อย่างที่หวัง สี่ ใช้วิธีพึ่งคนอื่น ลองอ่านหนังสือของคนที่เราชื่นชม เขียนหรือแนะนำให้อ่าน เลือกหนังสือโดยอาศัยคำแนะนำของเพื่อนบนเฟซบุ๊ก พึ่งความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญ หรือพึ่งอีเมลจดหมายข่าวที่ช่วยสรุปเนื้อหาของหนังสือธุรกิจให้อ่านแบบฟรีๆ ห้า เลือกหนังสือโดยยึดตัวเองเป็นที่ตั้ง เลือกหนังสือที่อยากอ่านแทนที่จะเลือกหนังสือขายดี การฝืนอ่านหนังสือที่ไม่ชอบไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย ยิ่งถ้าคุณเครียด สมองก็ยิ่งจำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เลือกหนังสือ คุณควรเลือกหนังสือที่อยากอ่านมากกว่าหนังสือขายดี หก ถ้าอยากได้หนังสือเฉพาะทางให้ไปร้านหนังสือใหญ่ๆ ร้านหนังสือขนาดใหญ่มีหนังสือหลากหลายประเภทให้เลือก รวมทั้งหนังสือเก่าที่ออกมานานแล้ว ไปร้านหนังสือขนาดใหญ่เพียงครั้งเดียว มีค่าเท่ากับการเข้าร้านหนังสือเล็กๆหลายๆร้านเลยทีเดียวค่ะ เจ็ด เวลาเลือกซื้อหนังสือในอินเทอร์เน็ต ให้ดูความเห็นของผู้ซื้อคนอื่น หรือหนังสือที่เว็บไซต์แนะนำ อย่าเชื่อความเห็นของผู้ซื้อคนอื่นทั้งหมดโดยไม่ไตร่ตรอง เวลาเลือกซื้อหนังสือผ่านทางอินเทอร์เน็ต คุณจะไม่สามารถเปิดดูเนื้อหาได้ทั้งเล่ม ก่อนจะตัดสินใจซื้อ คุณควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษ ประโยชน์จากระบบแนะนำหนังสือ ระบบจะรวบรวมเอาหนังสือที่ดีที่สุดของแนวที่ค้นหา มาแนะนำให้กับคุณ แปด อย่ามองข้ามความบังเอิญ บางครั้งคุณเข้าร้านหนังสือโดยไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อหนังสือ แต่บางครั้งคุณก็อาจจะเจอกับหนังสือที่ตอบโจทย์หรือเป็นประโยชน์ให้กับตัวคุณโดยบังเอิญก็ได้ค่ะ เก้า เลือกหนังสือตามสัญชาตญาณ การเลือกซื้อหนังสือเล่มไหน สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับสัญชาตญาณของตัวเองอยู่ดี วิธีฝึกสัญชาตญาณในการเลือกซื้อหนังสือ เพียงแค่คุณต้องอ่านหนังสือให้มาก แล้วสัญชาตญาณของคุณก็จะดีขึ้นค่ะ
สิบ เลือกหนังสือด้วยการเปิดดูบรรณานุกรม ท้ายเล่มของหนังสือมักมีหน้าบรรณานุกรมหรือเอกสารอ้างอิงอยู่ หากคุณอ่านหนังสือสักเล่ม แล้วอยากรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งให้ลึกขึ้น ให้พลิกไปดูหน้าบรรณานุกรมแล้วเลือกหนังสือที่ต้องการอ่านได้เลยค่ะ สมองมนุษย์ชอบจำอะไรเป็นก้อนๆ หนังสือที่สอนเทคนิคการจำมักบอกว่าอย่าจำอะไรเดี่ยวๆ ให้จำเป็นเรื่องๆ และนำเอาไปเชื่อมโยงกับอย่างอื่นที่ใกล้เคียง หรือนำมาแต่งเป็นเรื่องราว การอ่านหนังสือแนวเดียวกัน สมองจะจำเนื้อหาได้ดีกว่าค่ะ วิธีการหาบทความทางวิชาการ ในกรณีจะเขียนบทความหรือหนังสือ คุณต้องอ้างอิงบทความทางวิชาการ เพื่อให้มีหลักฐานสนับสนุนและเพิ่มความน่าเชื่อถือค่ะ สิบเอ็ด หลักสี่ข้อที่ช่วยให้เลือกหนังสือได้ไม่พลาด หลักข้อที่หนึ่ง การอ่านให้รู้กว้างและรู้ลึก หากเราอ่านให้รู้กว้างเพียงอย่างเดียว เราก็จะรู้ในหลากหลายด้าน แต่ไม่เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หากเรารู้ลึกเพียงอย่างเดียว เราก็จะรู้ลึกเพียงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ไม่รู้ในหลายๆด้าน จึงควรอ่านให้รู้กว้างและรู้ลึกอย่างสมดุลกันค่ะ หลักข้อที่สอง เสริมจุดเด่นลบจุดด้อย การเสริมจุดเด่นคือการพัฒนาทักษะของตนเองที่เชี่ยวชาญอยู่แล้วให้ดีขึ้น การลบจุดด้อยคือการปรับปรุงแก้ไขเรื่องที่ตนเองบกพร่องหรือไม่ถนัดค่ะ หลักข้อที่สาม เปิดรับข้อมูลและความรู้ในปริมาณที่สมดุล ข้อมูลเปรียบเสมือนข้าวปั้นที่วางขายในร้านสะดวกซื้อ พอได้กินแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อย จากนั้นคาร์โบไฮเดรตก็จะทำให้เราอิ่มท้อง และกลายเป็นพลังงานที่ช่วยให้เรามีแรงทำกิจกรรมตลอดทั้งวัน ส่วนความรู้เปรียบเสมือนแร่ธาตุอย่างแคลเซียมหรือเหล็ก ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดและกระดูก แม้จะไม่ได้รับแคลเซียมหรือเหล็กสักหนึ่งวัน ร่างกายก็จะยังไม่มีปัญหา แต่ถ้าไม่ได้รับอย่างต่อเนื่องในระยะยาว ก็จะกลายเป็นโรคกระดูกพรุนหรือโรคโลหิตจางได้ค่ะ ดังนั้นเราจึงควรรับข้อมูลและความรู้ในปริมาณที่สมดุลกัน แบบเดียวกับการกินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนค่ะ หลักข้อที่สี่ อ่านหนังสือที่หลากหลาย หากเรามองว่าประโยชน์ที่ได้จากการอ่านหนังสือเป็นผลกำไร การอ่านหนังสือก็คือการลงทุน ซึ่งระยะเวลาที่จะได้ผลกำไรก็จะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับประเภทของหนังสือและวิธีการอ่านหนังสือเล่มนั้นๆค่ะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าอ่านหนังสือตั้งเยอะแต่กลับไม่เห็นผลอะไรเลย หรือไม่เก่งขึ้นเลย อาจเป็นไปได้ว่าพอร์ตการอ่านหนังสือของคุณไม่สมดุลกัน คุณต้องมองว่าการอ่านหนังสือเป็นการลงทุนและหนังสือมีแบบลงทุนระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวในปริมาณที่สมดุลค่ะ